เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายออกก่อนกระต่ายกระต่ายออกก่อนกระต่ายออกก่อนเธอนั่งไว้เธอนั่งไว้เธอนั่งไว้ ออกหน่อยกระต่ายออกหน่อย เออนั่นแหละเออ โอเคเธอจีนก็จะได้คุยกันแล้วนะ เราไปแล้วนะเธอบ๊ายบายเจอกันนะเธอเจอกันนะจุ๊บมั่ว
เอาแล้วผมออกไงอะพี่ เอ้าไอ้เหี้ย ที่หมายแล้วปล่อยแต่คิวพี่ ไอ้ควายลูกกะหรี่หยอดเหรียญไอ้เหี้ย
รู้เลยทางบ้านอบรมมายังไงอีโง่
อีลูกกะหรี่หยอดเหรียญ อีลูกกะหรี่หยอดเหรียญ
น้องบัส โหง่ายๆโอ้โห ดูนะพี่ one two three go
โอ้ยอีน้ำฝนมันก็จะบังอยู่ดิ ออกไปก่อน โอเค ออกไปดิ เดี๋ยว ก่อน โอเค มันออกไม่ได้ โอ้ หวยเอ้ย
ออกเร็วๆสิจะอ่อนเนี่ย
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
มันจะแกล้งมึงอ่ะ อู้ เอา กูบอกแล้วมันจะแกล้งมึงโหล ออกไงอะ
เอาแนวตั้งดี
ทำไงวะ ทำไงอะ
ไม่
พี่หนึ่งพี่หนึ่งเอาดิทำใหม่ดิ
ทำไงวะ
เอาออกไงอะ เฮ้ย
ไม่มันจะออกเหรอ
ปาไกลๆไปเหี้ย
เอ้า
เติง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 
แม่งปาไกลๆดิเด็กเป็ดนี่ อ๋อนี่ ห้องตายเหี้ย
โอ้ยทำไมไม่ไปออกไป ทำไมมันออกไม่ได้เนี่ย แม่พี่แกหนูเนี่ย แต่ว่าพี่แกหนูเนี่ยพ่อมันดันเขาแล้วมันดันถึงพี่แกหนูอยากให้มันเข้าไปหูออกไม่ได้เดี๋ยวแม่เขาบอกว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้นะ
รู้เห็นไหมพี่มาแล้ว
มันออกไม่ได้พี่แกล้งอ่ะ ออกไม่ได้
ก็บอกพี่สิ น้องออกไม่ได้
ออกไม่ได้ บาย บาย
นั่นเจอตัวอะไรวะน่ะสัตว์เฮ้ย เฮ้ยนั่งโหดวะ ตันกูหักข้อมึงไอ้คุยเอ้ย สัตว์เอ้ย สมควรว่ะ คุย เออเอ็มดีป่าเลยกูติดเสา แอนเอากูออกไปดิสมชาย โอ้ย ไปละ
โหพี่ไม่
โอ้ยพี่
มึงจะออกยังไงอะ เอ้ย ไม่ใช่
โอ้พี่
พี่ทำอะไรเพื่อนผม
เอาเกมเข้ามา เอ้ย
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก มันไม่ต้องออกก็ได้ มันมีวิธีอยู่
พี่ระวังนะพี่ พี่ติดแน่นอนอะ ติดใจครับ ที่รัก
พี่รักไม่
สงสัยเขาอยากติดจริงๆอะ
พี่ออกเดี๋ยวผมช่วยนะ
ออกไม่ได้
อูอูอาอา
เป็นไงชนะแบบเต็ม
นี่นี่นี่มาเว้ย มามา
โอ้ย
พี่ผมเจอผี โอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่ผมติดไปด้วยเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วพี่คนเดียว ออกไม่ได้ โอ้จะออกไม่ได้